ตอนนี้ก็จะสิเลือกหลอดอย่างเดียวนะครับเนาะพี่น้อง
เลือกหลอดอย่างเดียว
นี่มูลค่าบางคนไอ้เพิ่นตอบถามมาในคอมเมนต์นี้ครับพี่น้องครับว่า ถ้างัวนี่เฮาซื้อมานี่บ่ฮู้จักว่าเป็นลูกพ่อใดคันไปผสมถือพ่อเก่ามันสิบ่มีปัญหาติ ครับสวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงและก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม เอานี่แหละครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ผมกะสิพาพี่พาน้องนี่มาเบิง งัวนะครับพี่น้องครับก็ถือว่าเป็นงัวแดงทั้งหมดนะครับพี่น้องครับนี่อยู่นี่ตรงงามๆนี่เนาะผมกะสิพาพี่พาน้องมาพูดคุยกับคุณพ่อท่านหนึ่งนะครับพี่น้องครับที่เพิ่นเลี้ยงงัวมาบ่ต่ำกว่า 40-50 ปีนะครับพี่น้องเพิ่นกะพยายามปรับไปตามยุคตามสมัยนะครับพี่น้องครับของการเลี้ยงงัวนะครับแล้วก็มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาเบิ่ง แนวคิดของการเลี้ยงงัวของคุณพ่อนะครับเป็นอย่างอยู่นี่คือมีแต่งัวแดงแล้วก็เพิ่นเลือกที่จะผสมหลอดทั้งหมดนี่ครับพี่น้องครับแนวคิดของ คนที่เคยเลี้ยงงัวมา 40-50 ปีเนี่ยเพิ่นเป็นจังไดนะครับเดี๋ยวสิพามาพูดคุยกันนะครับพี่น้องเอาพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้แนะนำตัวนะครับคุณพ่อหยังครับ
พ่อนิคมคำศรีแก้วครับ
พ่อนิคมคำศรีแก้วอันนี้พิกัดอยู่บ้าน
บ้านยางหมู่6
มิตรภาพ
หมู่6ตำบลมิตรภาพ
นี่นะครับพี่น้องบ้านยางหมู่6มิตรภาพอำเภอแกดำมหาสารคามนะครับเด้อ
ครับ
เอาคุณพ่อครับปัจจุบันหนึ่งว่าที่เห็นอยู่นี่มีแต่งัวแดงๆงามๆอยู่นี่ อยู่นี่ทั้งหมดจักโตครับพ่อ
10 ตัว
10 โตนะครับเนาะ
ครับ
เอา คุณพ่อนี่เริ่มต้นยังเลี้ยงงัวมานี่จักปีแล้วชีวิตคลุกคลีอยู่กับวงการงัวนี่ครับ
วงการงัวนี่โอ้ยตั้ง หลายปีมาแล้วตั้งเลี้ยงเป็น40 กว่าปีพุ่นละเลี้ยงมา
โอ้นะครับ ก อยู่กับงัวมาตั้งแต่ใดแต่ไรแหละครับพี่น้องครับเอาการเลี้ยงงัวนี่ตอนนี้นี่เปลี่ยนไปหลายที่พอตอนนี้คนก็นิยมมางัวแดงเนาะ
ตอน ไรครับ ครับ ครับ
บัดนี้ งัวแดงตอนนี้นี่ พอคิดว่ามันมีมูลค่าหลายบ่สำหรับพ่อ
มูลค่าหลายแต่ว่ามันใหญ่เร็วก็งัวขาว
ในเลี้ยงงัวขาว
ครับ
แต่ก่อนพ่อเลี้ยงงัวขาวบ่ครับ
เลี้ยงงัวขาว
บัดนี้การเลือกน้ำเชื้อมาผสมพ่อพันธุ์แต่ละตัวนี่ที่เห็นอยู่นี่นะพ่อเอาจังตัวงามๆตัวใหญ่ๆตัวนี้ลูกของพ่อใดนี่ครับ
พ่อบอกซีไว้
พ่อ CY 096นี่เนาะครับพี่น้อง
ซีไว้096
นี่แหละก็พ่อพันธุ์ที่ได้รับความนิยมอยู่เด้อครับพี่น้องครับก็ยังนิยมอยู่ตลอดแหละครับเพราะว่า ด้วยนี่แม่มันบ่ครับนี่
บ่พุ่นตัวแม่มันตัวพุ่นตัวนี้ลูกบักมดแดงตัวนี้
โอ้แม่
ตัวนี้ลูกมดแดงพอมันมดแดง
ตัวนี้ พอมันมดแดง
แต่ว่าทับแล้วกาเลสทับแล้ว 2,000
โอ้ส่วนใหญ่นี่ของพ่อนี่ที่เป็นลูกผสมมาแล้วเนาะพวกแม่พันธุ์เนาะครับเนาะ
ผสมมาแล้วผสมมาแล้ว
อันนี้เป็นลูกของ SK520 ลูกมดแดงครับแต่ว่า
ลูกมดแดง
เราว่าผสมการเล็ดKF68 ไว้นะครับพี่น้อง
K68 ละกาเลส
ตัวนี้ผสมไว้จักเดือนแล้วครับพ่อ
5 เดือนแล้ว
ท้องแล้วเนาะ
ท้องแล้ว5 เดือนแล้ว
โอ้ นี่ ตัวนี้นี่พ่อแต่ที่เลือกตาน้ำเชื่อที่เป็นน้ำเชื่อหลอดเลยมันบ่ครับ
นั่น ครับเรื่องมันจะสอด
โอ้บัดนี้ ถามนะครับพ่อ การที่เลือกน้ำเชื่อหลอดนี่ พ่อได้เห็นพ่อพันธุ์จากใสว่ามันโตใหญ่โตงามนะครับ
เบิ่งจากรูปมันแล้ว
จากรูปมันให้เขาเลือกเอามันบ่ครับ
เขาทายมาเขาเลี้ยงเอา
โอ้ครับผมเอา อันนี้ลูกสีว่าตัวน้อยๆนี่ลูกของตัวใดครับพ่อ แม่มันก็เป็นไอ้งัวที่ผสมหลอดมาคือกัน
หัวหลอด หัวสมหลอดคือกัน
อันนี้ก็เป็นงัว F1 เหรอเด้อครับพี่น้องครับ
เออ เออ
ในตามสายเลือดมันนะครับ
เออ
ซึ่งตัวนี้ลูกซีว่าก็จะเป็นงัว F2 เหรอครับพี่น้องนี่ตัวนี้เนาะ
เออ เออ
นี่ตัวนี้ตัวแม่ตัวนั้นตัวผู้เด้อครับพี่น้องครับ
เออ
พ่อตัวนี้ได้มาตัวโดนไหมครับนี่
ว้ายโดนแล้ว
เจ้
มัน <laughs> ได้ลูก2 ปีแล้วได้ลูกจนว่าซ้ำนี่เนาะได้มาแต่น้อยพุ่นเนาะ
ไอ้ลูกตัวน้อยๆนี่ลูกที่ไหนพ่อ
ลูกที่สอง
ลูกที่สอง โอ้แสดงว่าตัวนี้ได้ลูกสองตัวแล้วครับ
ได้ลูก2 ตัว
เอาพ่อถามเนี่ยตอนนั้นพ่อซื้อมาเป็นงัวสาวอยู่มันบ่
เป็นงัวสาวอยู่
ซื้อมาเท่าไหร่ครับตอนนั้น
ซื้อมา30,000ช่วงนั้น
ซื้อมา30,000โอ้ราคางัวตะกี้มันก็สิบ่ปานนี้นี่พี่น้อง
บ่แพงปานนี้
มันขึ้นมาแป๊บเดียวครึ่งต่อครึ่งนี่พี่น้องนี่
มันจนมาทับเอาตัวนี้ละได้มาทับเอาอีกตัวนี้
ครับผมนี่แหละโตแม่มันนะครับพี่น้องนี่ที่ทรงลูกโตซีไว้โตใหญ่ๆนะครับพี่น้อง แม่ก็ที่สูง140นิดๆนี่แหละครับผม นี่บัดนี้ไปเบิ่งพอผมถามเนี่ยบัดนี้มูลค่างัวของพ่อนี่ปกติไอ้ ขายได้มูลค่าหลายบัดนี้เอาที่ทับหลอดมานี่ครับ
ทับ
นี่จังตัวนี่
ทั้งตัวเนี่ย
คันแม่นคันคนมีคนมาซื้อนี่ครับ ปกติขายอยู่เท่าไหร่
เห็นไหมขาย800,000ไปแล้วเนาะ
เต้
ถ้าเดี๋ยวเขาก็ให้60,000ถ้าได้ปีเดียวบ่เนาะ 60,000 70,000ว่าต่อกันว่าขาย
ปีเดียว ครับผมแต่ว่าพ่อกับบ่ขายเนาะครับเนาะ
บ่ขาย
นี่ครับพี่น้องคือราคางัวนี่สูงขึ้นหลายเด้อครับพี่น้องครับ เอาพาเบิ่งทางนี่ เนี่ยนะครับงัวเรามีทั้งงัวแดงทั้งหมดเลยครับบัดนี้พ่อ การเปลี่ยนแปลงยุคของงัวนะครับก็สิเป็นแตะก้อนก็สิเป็นงัวไทยพื้นบ้านเฮาเนาะ
งัวไทยพื้นบ้าน
บัดที่มายุคงัวหูนี่พ่อได้เลี้ยงงัวหูบ่
งัวหูเลี้ยงงัวหูนั่นล่ะ
แล้วบัดนี้เป็นจังไดครับพ่องัวหู
งัวหูมันใหญ่ดีแต่ว่ามันอยาก จอยอยู่แต่ว่ามันโค้งหน้ามันงามดี
ก็คือความสวยงามนี่
งัวสวยงาม
โครงสร้างแต่ว่าสิเป็นงัวเนื้อสู่บามันบ่ได้เนาะพ่อ
โค้งสร้างไง ยัง สู่บามันบ่ได้งัวหูผสมบามันเลี้ยง
ก็เป็นลูกกระทบไหมครับพี่น้อง ออกมา นี่จังตัวแดงๆหน่อยๆหมูนี่ก็ลูกของแม่ได้ครับนี่ตัวแดงๆนี่
ตัวแดงดอยมาลูกแม่ยักษ์เมานี่ล่ะ
นี่ตัวนี้ได้ลูกยักตัวเหรอครับ
ได้ลูกตัวเดียว
ตัวแดงนี่บ่ บัดนี้แม่มันผสมอีกไหมครับนี่
สมแล้วได้2 เดือนแล้ว
แต่จังแม่พันธุ์หมูนี่พ่อซื้อมาหรือว่าเกิดอยู่ในนี่ครับ
ว่าซื้อมา
ว่าซื้อมาตอนนั้นซื้อเท่าไหร่พ่อจุดนี้
ซื้อบ่มันซื้อเป็นแสนมันติ
ซื้อ100,000เนาะครับเนาะ
เออ
ให้ลูกตัวเดียวมันนี่หมูน้อยๆนี่มาแต่ไสพอ
มานำกันล่ะ
บ่หมายถึงว่าซื้อมาแม่นบ่นี่
เออ
โอ้นี่เด้อครับพี่น้องอันนี้ พ่อกะกาสิเอาเป็นไอ้แม่พันธุ์อยู่นี่แม่นบ่ครับ
แม่พันธุ์อยู่นี่ล่ะ
มันนี่สังเกตของพ่อนี่เลี้ยงงัวอยู่นี่ก็ถือว่าเดินเลี้ยงงัวดีอยู่ครับพี่น้องคอกะกางมุ้งให้อย่างดีบัดนี้พ่อมีอาหารเสริมยังให้มันบ่ครับ
ครับ บ่มีอาหารเสริมมีแต่
นอก
เฟียงกับหญ้านี่ล่ะ
ก็คือเลี้ยงแบบธรรมชาติเลยเนาะครับเนาะ
เลี้ยงธรรมชาติเออ
สนับสนุนโดยอาหารวัวตราวัวเพชรบัวเพชรอาหารวัวโปรตีนสูงน้ำนมดีมีคุณภาพวัวอ้วนอาหารปลอดยูเรียต้องวัวเพชรสูตรโปรตีน 18% และสูตรโปรตีน 22% ใช้ได้ทั้งโคนมโคเนื้อโคขุนโคสวยงามโคแม่พันธุ์โคพ่อพันธุ์โครุ่นโคอุ้มท้องและโคนมสนใจติดต่อ 0897102244 สิงห์คำฟาร์มอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามแบบนี้ต้องลอง โอ้ช่วงนี้ก็หญ้าหลายอยู่พี่น้องเอาบ่ได้นาเลี้ยงเด้พ่อเฮ็ดจังได
หน้าแล้งปล่อยไว้นะพุ่นล่ะนู่นฝาน้ำอย่างดีพุ่นล่ะ
นาเลี้ยงก็ป
ล้อมรอบไว้เออ
ล่อยลงทงทางพุ่น
ปล่อยลงพุ่นทั้งพุ่น
ให้มันเล็มก็เอาเฟียงให้มันกินแม่นบ่
หญ้าหลายอยู่เพราะว่าน้ามันน้าที่กว้างอยู่
โอ้หญ้าหลายอยู่ แสดงว่าสูบน้ำใส่บ่
บ่ได้สูบน้ำใส่หรือว่าน้า
เนี่ย
สวน น้ำมันหลายน้ำทั้งใต้มีสาบักใหญ่พุ่นมันลงไปกินสา
โอ้ ครับ เอางัวสาวมื้อนี้ผสมได้ไหมพ่อนี่
บ่ทันผสม
บ่ทันผสมนะครับพี่น้อง
เออ
บัดนี้พ่อคิดว่าจะเอาตัวไหนมาใส่ต่อไปนะครับ
เอาหมูดีๆพุ่นแล้วเนาะ
กสิ
เบิ่งตามนั้นซะก่อน
ตอนนี้ก็จะสิเลือกหลอดอย่างเดียวนะครับเนาะพี่น้อง
เลือกหลอดอย่างเดียว
นี่หุ้นค่ะบางคนไอ้เพิ่นตอบถามมาในคอมเมนต์นี่ครับพี่น้องครับว่า ถ้างัวนี่เฮาซื้อมานี่บ่ฮู้จักว่าเป็นลูกพ่อใดคันไปผสมถือพ่อเก่ามันสิบ่มีปัญหาติมันก็มีปัญหาอยู่ครับพี่น้อง
มีปัญหาอยู่มันนั่นเคยเซิงอยู่ว่าหูนี่ไปเซิงว่าหูคือกันมันบ่จะแข็งแรง
มัน นั่นแหละ
พอเคยเลี้ยงอยู่ตายหมดออกลูกมา
ครับ ก็คือสายเลือดมันจะชิดครับพี่น้องครับแล้วก็เฮ็ดให้พัฒนาการของงัวนี่บ่ดีงัวก็สิบ่ใหญ่แล้วก็สุขภาพสิบ่แข็งแรงไหมครับพี่น้อง
เออ เออ บ่แข็งแรง
มันสิเป็นลักษณะนั้นนะครับพี่น้องเด้อ
เคยตายอยู่กันเซิงบาซินต่อบาซินเซิงกันนี่ตาย
ผู้ที่ ครับ นี่นะครับพี่น้องครับ
เออ
ยืนเอาพอถามแน่บัดนี้ ก็สิบ่มีคนมาจอดรถถามดูไปยังติครับ
ถามดูอยู่
แต่
เออ
ขายบ่พออยากได้แบ่งไปเลี้ยงเด้เนาะว่าซั่น
เออ เออว่าอยู่
ครับ เอาบัดนี้ถามนะครับปีนึงนี่พ่อได้ขายงัวประมาณจักตัวครับ
โอ้ยมันบอกให้ว่าถือปีกายขายหาตัวแล้วโดนห้างกับจังขายขยันจำเป็นเขาก็จังขายเออ
จำเป็นโอ้ก็เลี้ยงสะสมไว้หมู่นี่ซื้อมาหรือว่าเกิดอยู่นี่ครับ
เลี้ยงสะสมไว้ ซื้อมาแตะดนแล้วมูนี่
เต้
นี่ลูกซีไว้นี่ซื้อน้ำนั่นมัน
อันนี้ก็หัวโล้นนะครับงามๆนี่พี่น้องนี่ ตัวนี้ลูก CY นะครับเอาพอลูก CY ตัวนี้พ่อซื้อมาตัวไหนครับนี่
ซื้อ 40,000 กว่าแล้วสิว่า
40,000 กว่านะครับพี่น้องครับเอา นี่แหละตัวแดงๆก็ สมัยนี้นะครับพี่น้องครับการเลี้ยงงัวนี่ส่วนใหญ่ชาวบ้านนี่เพิ่งก็สิเน้นงัวแดงเลยล่ะครับพี่น้องครับ บัดนี้มีคำถามถามหนึ่งอีกครับพี่น้องครับ ถามมาในคอมเมนต์คือเก่านี่แหละเอาเป็นอย่างงัวนี่งัวขาวมัน กับงัวแดงนี่ราคามันก็ต่างกันแท้กระทั่งที่เป็นงัวคือกันนะครับพี่น้องผมก็จักติดต่อว่าจังไดเนาะกะมันเป็นความนิยมเนาะครับพี่น้องครับความนิยมของเกษตรกรเพราะว่างัวแดงนี่มันนิยมหลายแล้วก็ขายได้ราคาดีนะครับ
ความนิยม เราเลี้ยงง่าย
เลี้ยงง่ายในขณะที่มันใหญ่ยากใหญ่บ่ทันครับพี่น้องโซสิออกลูกเนาะ กะเฮ็ดให้งัวแดงนี่ราคาสูงกว่าหลายก็คือซื้อรถล่ะครับพี่น้องครับคันตัวนี้เขานิยมสีขาวเนาะคันเขาสิซื้อสีขาวเขาก็ต้องเพิ่มเงินอีกค่าจองค่าหยังไปอีกครับมันก็สิแพงกว่ากันเนาะตามความนิยมนั่นแหละพี่น้องครับ เพราะตามที่เลี้ยงงัวขาวกับงัวแดงมานี่งัวแดงกับงัวขาวอันไหนเลี้ยงง่ายกว่ากันครับพ่อ
โอ้เรื่องเลี้ยงมันก็ เลี้ยงง่ายคือกันแหละแต่ว่ามันยังใหญ่ซ่าก้อนกันแน่
โอ้
เลี้ยงง่ายคือกัน
งัวแดงนี่มันใหญ่เร็วกว่ากันบ่
ใหญ่เร็วกว่ากันอยู่
ก็แสดงว่าเป็นน้ำใหม่น้ำเชื้อพอพันธุ์ที่มันตัวใหญ่พันธุกรรมมันใหญ่ไหมพ่อเนาะ
พันธุกรรมมันใหญ่
โครงสร้างมันใหญ่อยู่แล้ว
โครงสร้างมันใหญ่แล้ว
ครับ
ตอนใหญ่เร็วกว่ากันตอนนั้น2 เดือนก็ใหญ่กันหัวขาวบ่ใหญ่ปานนั้นตัวน้อยๆ2
ตัวน้อยๆนะ2 เดือนตินะ
เดือนเต็มพอดี
ลูกพ่อใดครับ ตอนเราจำบ่ได้เด้พี่น้อง อันนี้ก็ผสมหลอด
บ่ได้เบิ่งใบมัน
ผมว่า KF ครับ KF68 ครับตัวนี้
แต่ว่าใหญ่ได้2 เดือนนี่
ใหญ่ๆครับเลือกพร้อมพี่น้องตัวนี้งามเนื้อตัวผู้นี่ครับนี่ เบิ่งตางข้อเบิ่งเหนียงข้อไหมครับพี่น้องนี่ เห็นบ่ตัวสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่ครับตัวน้อยๆนี่ไหม งามครับผม
หนึ่งว่า2 เดือน
เอ้ย นี่แหละครับ
ว่าคือเสื่องหลอด
ครับผม บัดนี้บ้านเฮาล่ะพ่อ แบบเลี้ยงแบบพ่อนี่หลายบ่
เลี้ยงแปลสิทุกคนบ่ล่ะเลี้ยงแบบนี้มีแต่เสื่องหลอดละเสื่องกัน
เจ้ ครับผม
เขาเสื่องโตคาบโตเนี่ยมันนายฮ้อยบ่จะคอยถามปานใด
บ่พ่อ
เขาอยากถามหาพ่อ
โอ้พ่อใดต้องมีใบพร้อมแม่นบ่
ต้องมีใบพร้อม
ครับนี่ก็ต้องเก็บใบไปนำเด้อครับพี่น้องเด้อบางคนนั่นให้หลานเล่นสีขาดพร้อมครับพี่น้อง อันนี้ใบสำคัญนะครับเพิ่มมูลค่างัวได้เด้ เดี๋ยวพอพายางเบิ่งคอกจะเข้านี่เด้อครับ โอ้คอกกลางมุงยางดีตัวนี้พี่น้อง การเลี้ยงงัวนี่ตั้งแต่พ่อเลี้ยงมานี่ก็ถือว่า เป็นสร้างรายได้ดีอยู่นะพ่อเนาะ
ครับพอได้อยู่ ครับ
โอ้แสดงว่าช่วงนั้น โรคลัมปีสกินบางหันเราก็ป้องกันไว้ นี่นะครับเนาะ นี่นะครับขอกงัวของพ่อ นี่น้ำกินอยู่นี่อันนี้น้ำไอ้บาดาลนี่มันบ่ครับ
น้ำตักจากสา
ปันว่าน้ำสาเป็นบ่ครับ
<laughs> ครับ
น้ำมาจากสานี่เด้อครับพี่น้อง นี่แหละคอกงัว พอปล่อยรวมกันเลยบ่ยามนั้นผูก
เอาไว้คนละคอกมันแยกกันมันจังบ่ซ้นกัน
เต้ โอ้ได้ผูกบ่ครับ
แยกคอก ผูกตัวใหญ่
ผูกตัวใหญ่ผูกเด้อครับผมเสียกสนผูกอยู่ทางพุ่นล่ะครับผม เด้อไฟไหลยุงก็มีแล้วครับพี่น้อง ไฟไหลยุงถามเนี่ยพอไอ้มันได้ผลบ่ครับ
ได้อยู่
เต้ก็ซอยได้ในระดับหนึ่งอยู่เนาะ
ซอยได้ระดับหนึ่งละ
บาง
ซอยไฟมันได้หลายเติบเลยละ
ครับ บางคนก็ว่าก็ติดไปก็คือเก่าว่าซั่นว่า
บ่คือเก่าแต่ว่ากันยุงบ่หลายแท้นี่มันยุงหลายก็เห็นเนาะอยู่ทงเนาะ
ครับผม นี่อันนี้อยู่ตรงนั้นแล้วก็ว่าไอ้ซอยได้หลายเติบอยู่ครับพี่น้อง
ได้ดีอยู่ ซอยได้หลายเติบอยู่
เอาพอผมถามแน่ถ้าผู้กำลังที่เริ่มเฮ็ดอยากจะเฮ็ดนะครับคอกแบบนี้นี่ ใส่งบประมาณหลายปานใดพอ หรือว่าไม่เฮาเอง
ไม่เฮาเองอยู่นี่ก็หมด้
โอ
ประมาณ ตะไม้นี่หมด 5,000 ไม้เจ้าของจ้างเขาเลีย
เฉพาะจ้างค่าเลยก็สิ5,000นะครับพี่น้องครับ ไม่หยังไม่สาดหรือไม่
ไม่อยู่ค้า
ยุบ่นี่ไหม
ไม่อยู่ค้า
ไม่ยุค่าจังได๋พอนี่ไหม
ไม่อยู่ค้าซื่อๆล่ะต้นใหญ่
โอ้ต้นใหญ่ๆติ โอ้ไม่ยูคาต้นใหญ่เด้อครับพี่น้องครับ
แม่นหมดเลย
เฉพาะ5,000
จ้างเลีย
นี่แหละครับ
แนวมุ้งนี่หมด
แต่ว่า
20,000 นี่สันไทยนี่
สันไทยเนาะครับสันไทย 20,000พวกเสาล่ะพ่อ
สัน เสานี่หมด 5,000 คือกันเสา
ต้นละแต่ว่าตัวนี้มันสิบ่แพงกันผู้ใดเฮ็ดโครงเหล็กแพงนะครับตัวนี้เด้อ
แม่นอยู่
เหล็กมันขึ้นครับแต่ว่าล้างอาหารเราก็บ่ได้ก่อเด้อครับพี่น้องก็เอาไม้ไผ่นี่แหละ
ไม้ไผ่ตีกันกระทั่งพื้นเอาแป้นปู
พื้นโอ้พื้นนี่ก็ไม้ยูคานี่แม่นบ่
บ่ไม่สารพัดไม่ยุงไม่กันไปดูก็มี
นี่เด้อครับพี่น้องก็เฮ็ดแบบง่ายๆแล้วก็ตามงบประมาณแม่นบ่พ่อ
ไม่ก็คือจะค้าก็มี ตามงบประมาณ ไม่อยู่ค้าก็ได้ ปีกไม่
ครับผม เอา นี่แหละครับ เยี่ยมชกข้อกับพ่อแม่พี่น้องครับผมการเลี้ยงแบบบ้านๆเฮานี่แหละครับพี่น้องครับแต่ว่าก็อย่างที่บอกแหละเพิ่นจะเน้นเป็นงัวแดงนะครับพ่อ เอา คัน ตอนนี้คันแหวงัวขาวมาเลี้ยงนี่พ่อสิเลี้ยงบ่งัวขาว
เลี้ยงคือเก่าคันมีมา
มีมาแต่ว่าสิคันเห็นไปซื้อมาเลี้ยงนี่บ่ซื้อ
บ่ซื้อ
บ่ซื้อนะครับเนาะ
คันมันเกิดมาหรือมันยังเกิดน้ำก็เลี้ยงคือเก่าหั่นล่ะ เลี้ยงคือเก่าล่ะมีมา เขาก็เลี้ยงเอาบ่ได้เนาะ
โอ้ อันนี้ออกมาอยู่นานเลยแม่นบ่ครับนี่
คันบ่เลี้ยง ออกมาอยู่นะตัดเดี๋ยวอยู่บ่หมดแรงหมดผลล่ะ
อยู่สวน ครับ ก็คือตอนนี้นี่ชาวบ้านบ้านเฮาครับพี่น้องผู้ที่เลี้ยงงัวนี่ออกไปอยู่สวนเฮ็ดอยู่แบบนี้เนี่ย สะดวกสบายนะครับพี่น้องครับ อ๋อนี่แหละครับพาพี่พาน้องมาเยี่ยมนะครับเด้อนี่แหละ วัวแดงสวยๆนี่แหละครับพี่น้องครับนี่ ส่วนใหญ่เพิ่นก็สิเน้นผสมหลอดนะครับเพื่อ ช่วยเพิ่มมูลค่าของงัวให้นะครับพี่น้องครับเอาจากในคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ